สวัสดีครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกๆท่าน เจอกับผมมิสเตอร์ชาคหรือมิสเตอร์ฉลามนะครับ วันนี้มิสเตอร์ชาคนะครับ มีความภูมิใจที่จะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ น่องไก่ทอดน้ำปลาหวานให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ น้ำปลาหวานยังไม่ได้โชว์เนาะนี่เนี่ยน้ำปลาหวานน่ากินมากนะครับ แม่ผมเป็นคนทำกับมือเลยนะ วันนี้วันเกิดผมด้วย วันนี้ผม วันนี้วันเกิดผมด้วยนะคุณผู้ชม เฮ้ยอย่าเรียกว่าวันเกิดเลย เรียกว่าวันคล้ายวันเกิดดีกว่า เมื่อเจ้านี้เพิ่งไปทำบุญกับยายมานะครับ ตอนนี้นะครับผมผมจะมาเริ่มกินไก่ทอดน้ำปลาหวานให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมตามประเพณีภาคเหนือต้องมีนี่ครับผมข้าวเหนียวครับ เย้ข้าวเหนียวขนมอาหารประจำภาคเหนือขนมข้าวเหนียวนะครับต้องกินแค่นิดเดียวพอนะเดี๋ยวต้องกินพร้อมกันนะครับมานี่ดูไก่แม่ผมทอดเองเนี่ยเนี่ยนี่ครับเนื้อไก่จิ้มกับน้ำปลาหวานครับ อืมจิ้มไปเลยน้ำจิ้มไปเห็นแล้วครับผมแล้วก็เปิดกะเพราครับเปิดข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวอืมน้ำน้ำลายของคุณผู้ชมอ่ะคำเดียวพอคำเดียวนะอืมเนื้อดูหน้าตาไก่อ่ะอืมน่ากินปลาหวานอร่อยเรื่องทำนากันเลยครับ